สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง First Home Home นะครับ วันนี้เฟิร์สจะไปฟาร์มปลากรายและปลาแรดก็คือ ฟาร์มของพี่อ้อยพันปลานะครับผมเพื่อที่จะไปรับปลาหนึ่งตัวที่เฟิร์สได้ ขอแบ่งจากพี่เขามาไว้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่นคร ที่ ก็คือเฟิร์สจะพาทุกคนไปที่นครที่มีปลาเนี่ยมาทับถมกันเกิดขึ้นมานะครับ ก็คือนครปลาถมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเดินทางไปยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้วเดี๋ยวให้ดูสภาพด้วยนะให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะครับผมยังไงอะไรที่พูดเว่อร์ๆไปแต่กล้องก็ช่วยตัดทิ้งด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ฝั่งความก็ที่ถามพี่ที่ฟาร์มมานะครับบอกว่าจะเป็นส่วนของ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราขอโทรติดต่อพี่เขาก่อน ครับเรากำลังจะไปดูฟาร์มปลากันนะครับผม ถึงแล้วนะครับกับอ้อยฟาร์มปลาและมีน้องหมามาเตรียมต้อนรับเราแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับผม ผมก็คือแบบส่วนของปลาที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือปลากรายหางยาวนะครับ แต่ว่า มีหมามาต้อนรับเราก่อน ซึ่งตอนนี้ก็คือเห็นรู้สึกว่าจะซ่อนอยู่หมดเลยนะฮะ ส่วนเนี้ยนะครับก็จะเป็นบ่ออนุบาลปลาครับ ตั้งแต่ออกไข่จนกระทั่งถึงเริ่ม2 เดือน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวที่โตมาหน่อยแล้วนะครับผม แต่วันนี้เราก็ได้เป้าหมายของเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมกับน้องที่บ้านนะครับผม ก็จะไปถ่ายตัวที่บ้านให้ดูด้วย นี่นะครับที่เห็นดำๆมันไม่ใช่สีบ่อแต่เป็นปลานะครับผมมันเป็นปลากรายทั้งหมดเลยนะครับ บ่อฝั่งนี้ก็เป็นปลากรายเหมือนกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นปลากราย ฝั่งนู้นก็เป็นกระชังหมดเลยเคยคิดว่าฝั่งนู้นน่าจะเป็นปลาแรดนะครับผม ปลาหมดเลยอะตอนแรกสีดำนึกว่าบ่อปลาจริงๆครับเยอะมาก นี่ครับทุกคนนี่ฝั่งนี้ปลาชัดมากเราเห็นว่าเราได้ปลามาแล้วนี่ก็คือปลากรายหางยาวนะครับผม เดี๋ยวจะน้องแค่เป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูท้ายคลิปที่บ้านนะครับก็อื่นพาเขามาดูนี่ครับเห็นปลาบอลเลยครับไม่ใช่ปลาตากล้องนะครับเอาปลาเปล่าปลาแรดนะฮะ ฝั่งนี้นะครับผมเขาจะเพิ่งสูบน้ำออกไปเพราะว่าเรายังเห็นน้ำเต็มอยู่เลยนี่เฟิร์สมารอบที่2แล้วครับเมื่อวานไปแล้วลืมถ่ายเพราะว่าดีใจมากนะครับ อันนี้นกที่เขาเลี้ยง3ตัวนกแก้วซันคอนัวนะฮะ ก็เห็นใน Facebook เขาเลี้ยงเชื่องมากปล่อยบินเล่นเลย แล้วที่เขาก็บอกว่าข้างหลังเนี่ยยังยาวอีกจนถึงสุดต้นตาลนั้นเลยนะครับที่นี่ใหญ่มากนะครับใครที่ต้องการปลากลุ่มจำนวนมากนะครับก็สอบถามกันเข้ามาเพิ่มได้นะครับผม นครปฐมเองใกล้ๆนะครับ เพิ่งขับมาจากกรุงเทพชั่วโมงเดียวเองครับ ผมพูดด้วยหน่อยได้ไหมครับ นี่ก็คือพี่อ้อยนะครับผม
โหสภาพพี่แบบ ไม่ได้เลยโกโก้อยากกัด โกอยากกัด
อันนี้ขู่ผมด้วย
ใช่ใช่
นกแก้วพองนะครับ ก็คือนกแก้วขู่นะฮะ
โกอยากเกเรไม่ขอกัด กัดอีก โก้ครับโก้ไม่เอา เขาจะห่วงบ้านไง
แล้วก็ขอฝากฟาร์มปลากรายแล้วก็ปลาแรดไว้ด้วยนะครับ นี่พี่อ้อยนะครับเดี๋ยวจะขึ้น contact ติดต่อไว้ให้นะครับ
ขายของลูก
สนใจอยากจะสอบถามหรืออะไรเกี่ยวกับรายละเอียดของปลาหรือว่าราคาหรือว่าสถานที่ยังไงที่จะต้องการจำนวนมากๆหรืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรข้างต้นอะไรมาให้นะครับ ผมก็ฝากพี่ด้วยนะครับ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสเลยนี่นะครับคือน้องปลากราย longfin นะครับ หรือว่า knife fish longfin นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาประมาณเดือนกว่าแล้วถึงคลิปจะเพิ่งลงเลยจริงๆก็คือถ่ายไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงน้องได้มาเดือนนิดๆแล้ว ตอนแรกนะครับก็มีซื้อมา2ตัวในวันแรก แล้ว1ใน2ตัวนั้นนะ กระโดดตายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ก็เลยกลัวว่าน้องจะไม่กินนะครับ เพราะว่าเคยเลี้ยงมาหลายตัวแล้วก็กลัวว่าอยากให้อยู่เป็นฝูงจะได้กิน ก็เลยไปเอาตัวหนึ่งมาเพิ่ม ซึ่งตัวนั้นก็คือตัวปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็ได้อยู่กับน้องตัวแรกที่เหลือจากรอบก่อนเนาะครับ จากนั้น ตัวนี้ก็ดุมากครับ ไล่ที่อยู่น้องแล้วก็ทำให้น้องเขาแบบตรอมใจตายไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยเลี้ยงเหลือตัวเดียวแข็งแรงกินเก่งมุดเก่งเลยครับผม เฟิร์นแนะนำว่าหากใครจะเลี้ยงมากกว่า1ตัวนะครับ อย่าเลี้ยงเป็นคู่นะครับ ให้เลี้ยงเป็นฝูงไปเลย เพราะรู้สึกว่า2ตัวเขาจะห่วงที่กันมากๆนะครับผม แล้วก็ปลากรายเนี่ย ก็คือจริงๆไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับไซส์อนุบาลเนี่ยมันก็จะกินยากหน่อย อันนี้ก็โชคดีที่ว่าตัวนี้กินเก่งกินดีนะครับผม ยังไงก็รออัปเดตกันต่อไปด้วยนะครับ